ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาววิภาวรรณแสงสว่าง ข้าราชการครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนชุมชนวัดระโสม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยา เขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว ชื่อ นางสาววิภาวรรณแสงสว่าง เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ภูมิลำเนา จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านหนองกาด ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนลมศักดิ์วิทยาคม ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ สาขาภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์ ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลขที่ตำแหน่ง สองศูนย์ศูนย์ห้า ปฏิบัติหน้าที่หลัก ครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครูผู้สอนรายวิชาการขายเบื้องต้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ครูผู้สอนรายวิชากิจกรรมลูกเสือสามัญ ครูผู้สอนรายวิชากิจกรรมชุมนุม เรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านศิลปะ ครูผู้สอนรายวิชากิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ปฏิบัติหน้าที่ด้านหน้าที่พิเศษ ครูที่ปรึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จำนวนนักเรียน ยี่สิบสี่ คน ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันจันทร์ เจ้าหน้าที่โครงการอาหารกลางวัน งานผู้ช่วยเจ้าหน้าที่พัสดุ จัดทำเอกสารจัดซื้อจัดจ้างของโรงเรียน จัดทำบัญชีวัสดุครุภัณฑ์ จัดทำทะเบียนคุมใบสั่งซื้อ จ้าง ดำเนินการตรวจสอบพัสดุประจำปี ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น เช่นการพูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยจิตสำนึกในใจ เช่น ความเสียสละ มีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม ความเห็นอกเห็นใจ การมีมารยาทที่งดงาม ความรักและความเมตตาต่อศิษย์ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนระบบการศึกษาให้มีคุณภาพ และพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้า ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติราชการ โดยเป็นบุคคลที่เคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาระเบียบ วินัย ของทางราชการ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีหลักในการปฏิบัติหน้าที่ของครูอย่างชัดเจน ยุติธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎหมาย และกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเอง สังคม โดยใช้เหตุผล วิจารณญาณ ในการตัดสินใจเลือกปฏิบัติ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจนบรรลุเป้าหมาย หน้าที่ข้าราชการ ในฐานะเป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นในหลักศีลธรรมและคุณธรรมทางพระพุทธศาสนาในการช่วยเหลือผู้อื่น ข้าพเจ้ารักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ เคารพกฎหมายและเตือนตนมิให้กระทำผิดทางวินัยราชการ สอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด โดยยึดหลักธรรมพรหมวิหารสี่คือ หนึ่ง เมตตาต่อศิษย์ มีความรักศิษย์ปรารถนาจะให้ศิษย์เป็นสุข สอง มีความกรุณาต่อศิษย์ ช่วยเหลือให้คำแนะนำ อบรมสั่งสอนให้ศิษย์ประพฤติตนอย่างเหมาะสม และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างเป็นสุข สาม มีมุทิตาจิต คือมีความยินดีเสมอเมื่อศิษย์ได้ดี สี่ มีอุเบกขา คือมีการพยายามวางเฉยต่อพฤติกรรมก้าวร้าวที่ศิษย์แสดงออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ คือไม่โกรธตอบ แต่จะพยายามเตือนพูดสติดีๆ ด้วยอารมณ์และน้ำเสียงที่ปกติ ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ข้าพเจ้ามีความยินดีให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น ข้าพเจ้าเคารพธงชาติและร่วมพิธีกรรมหน้าเสาธงทุกเช้ามิได้ขาด จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของนักเรียนและเพื่อนร่วมงาน แต่งกายชุดพื้นเมืองรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะให้บริการแก่ผู้ปกครอง นักเรียนที่มาติดต่อราชการกับทางโรงเรียน ด้วยความเต็มใจและมีจิตอาสาในการร่วมงานกับทางชุมชน สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา ว่าเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้าโดยกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงาน มีการติดตามข่าวสารการเคลื่อนไหวทางการศึกษาในเรื่องความก้าวหน้าในวิชาชีพอยู่เสมอ เพื่อจะได้นำมาวางแผนและปรับตัวเพื่อความก้าวหน้าในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ข้าพเจ้ามุ่งมั่นในการทำงาน โดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม และส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือศิษย์เสมอมา ข้าพเจ้าดำรงตนด้วยความสุภาพ อ่อนน้อม สำรวม กิริยามารยาท และการแสดงออกด้วยปิยวาจา แต่งกายสะอาดเรียบร้อยถูกกาลเทศะ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของนักเรียน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานต่างๆที่ทางโรงเรียนมอบหมาย ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษาด้วยความเต็มใจ ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ ทักษะที่ตนเองมีให้กับนักเรียน โดยมิได้ปิดบัง พยายามศึกษาค้นคว้า หาความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตนเอง เข้าอบรม หาเทคนิคใหม่ๆ นำมาช่วยพัฒนาการเรียนการสอนให้นักเรียน เพื่อให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีความรู้ ทักษะ และทันต่อเหตุการณ์ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังผลประโยชน์ และสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต ข้าพเจ้ามีการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการทำงานให้มีประสิทธิภาพ รวมถึงเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต และเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนและใฝ่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ กิจกรรม โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงงานการสอนอยู่เสมอ ข้าพเจ้าพยายามศึกษาและเรียนรู้ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อจะได้ทราบความต้องการ สภาพสังคม เศรษฐกิจครอบครัวของนักเรียนเป็นรายบุคคล แล้วนำผลที่ได้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้เหมาะสมกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ข้าพเจ้าเสียสละเวลาตนเอง มีความมุ่งมานะและคอยช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ และเป็นกำลังใจและให้คำแนะนำเสมอมา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณการทำหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ความศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เอาใจใส่ และหวังดีต่อศิษย์ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู ข้าพเจ้าพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นจากสื่อสิ่งพิมพ์ อินเทอร์เน็ต เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาทำสื่อการเรียนการสอนต่อไป ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพครู ปกป้องและป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่ไม่ดี จัดกิจกรรมการส่งเสริม สร้างสรรค์และถ่ายทอดปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม ด้านการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาจัดทำและออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้
Are you ready? Yes, I'm ready. One, two, three. Elephant why are they so big? Chicken, why are they so small? Elephant, why are they so big? Chicken, why are they อ่ะไหนใครจำได้เมื่อวานมีอะไรบ้าง อ่ะ shirt shirt กระโปรงถุงเท้ารองเท้า กางเกงขายาว เสื้อกันหนาว หมวก หมวกอะไรคะ หมวกมีปีก แล้วนักเรียนจำได้ไหมภาษาอังกฤษว่ายังไงเสื้ออะไรคะ Shirt อ่ะ หมวกนะคะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ hat เดี๋ยววันนี้มาทบทวนแล้วก็วันนี้คุณมิวไม่ skirt skirt อะไรเอ่ย กระโปรง อะไรคะ สวยไหม สวย ชอบไหมอ่ะ ออกเสียงกัน dress dress สะกดพร้อมกัน D D R E S S dress trousers T R O U S E R trousers trousers คืออะไรคะ กางเกงขายาว ให้สะกดเอง ออกเสียงเอง โอเคไหม
การบริหารจัดการชั้นเรียน กิจกรรมก่อนเข้าเรียนทุกเช้านะคะ คุณมิวก็จะทักทายเด็กๆ แล้วก็สร้างความคุ้นเคยกับเด็กๆทุกคนนะคะ
Elephant why are they so big? Chicken why are they so small? Thing do you know why? Do you know why? Can you tell me? อ่ะ Thing do you know why? Do you know why? Can you tell me? อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย Give a big Do you like ham? เอ้ย Do you like cake?
Yes. Yes.
อ่าอันต่อไปเป็นอะไรคะข้อห้าถามโบเลยข้อหกถามโบเลย
Do
Do you like me?
หนูชอบ
Good afternoon.
Good afternoon.
How are you?
How are you? I'm good, thank you.
How
And you?
<laughs> I'm very well, thank you. Okay. Stand up, please.
No.
Um okay. Good afternoon. How are you?
I'm good, thank you.
Okay, sit down, please. Sit down. Um ถ้าหนูจะออกไปข้างนอกขออนุญาตครูมิวว่ายังไงนะคะ May May I go out, please? Okay, stand up. Stand up. Jump. Run. Stop. Okay. Touch your eyes. Touch your ear. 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 No. Your ear. Okay. Touch your nose. Nose. Touch your mouth. Okay. Sit down, please. Big. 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 Small. Small. Very good. อธิษฐาน อธิษฐานก่อนค่ะ อ่าอ่ะอ่ะลอยลอยให้ปลาเลยลอยให้ปลา
เลิกน้อยที่บ้านมันหิวแล้ว
เดี๋ยวหยุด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 รอเห็นไหมผู้หญิงอย่าเพิ่ง
เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
เฮ้ยมอนมอนไม่เอาไม่เอา
คิดถึงฉันวันละนิดคิดตอนเธอยังมีสิทธิ์ชิดวันละนิดก็พอ
พร้อมยังคะ
I said shit ว่า
อ่าเสร็จแล้วลอยลอยได้เลย
ไม่ต้องชีวิตลิดเธอไม่ต้องนั่งรอ I say ต้องพยายามทัก
เอาลอยสิคะ
ภาวนามากมายไม่ใช่ bye bye I say don't be a little kid just do it like a quiz I'm gonna let you fly ความรักจะไม่ตกลง
เชิญ
ความรักทำให้หลงรัก
ไปลอยนู่นเลย
รู้ไหมอยากให้เธอพักก่อนที่ฉัน
One, two, three, come on!
อ่ะ one two three
Cat cat
cat
C C the cat the cat is fat. He Is a black cat.
Is
Is
his
his name Matt.
เธอแอนแทนผิว
ไม่เอา อย่ายุ่งดิ
อ่าเก่งมาก เมอ No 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 เมอ เมอ and no เมอ and
แอบแคบหมวก เหม่อแอบแมบแผนที่ เนอะแอบแนบ งีบหลับ
Ready? Yes, I'm ready. อ่ะ one two three.
พูดเนี้ยไม่โกรธครู
พูดภาษาอังกฤษว่ายังไงไม่โกรธ
ไม่รู้พูดไม่ออก
หนูพูดได้ I'm okay ได้ไหม
ฮะ
I'm okay.
I'm okay.
โอเคทำยังไง
โอเค
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.